สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าว
Have a News Day เวลาเพลินข่าว
วันนี้อยู่กับเจน่า เจน่าเลนพาเมลี่ค่ะ
และผมแบงค์ธนบัตรลิมธนสารครับคุณผู้ชมติดตามข่าวสารพร้อมกันกับเราสองคนได้เลยนะครับข่าวแรกวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนวัตกรรมที่จะทำให้การทำไร่ทำสวนของคุณผู้ชมง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับอย่างก่อนหน้านี้ถ้าเกิดมีวัชพืชขึ้นในไร่ในสวนของเราสิ่งที่เรามักจะทำก็คือการใช้รถไถเพื่อความสะดวกใช่ไหมครับแต่รถไถเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่แล้วก็มีราคาที่สูงด้วย
ค่ะ ใช่
ดังนั้นวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคุณวิทยชัยอยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับเขาได้ประดิษฐ์รถไถขนาดเล็กนะครับที่เป็นรถไถเดินตามได้ด้วยที่สำคัญรถไถนี้มีราคาประหยัดรถไถที่ว่าจะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันครับ
อืมค่ะ
รถไถมินิเดินตามขนาดเล็กสามารถใช้งานได้เหมือนกับรถไถขนาดใหญ่ เป็นผลงานการประดิษฐ์ของพี่วิทชัยขันอาสา ชาวตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ทำขึ้นเพื่อใช้กำจัดหญ้าในร่องมันสำปะหลังและไร่อ้อย เนื่องจากในพื้นที่มีเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังและอ้อยจำนวนมากขึ้น แต่ประสบปัญหาขาดแคลนแรงงาน จึงเกิดแนวคิดพัฒนานวัตกรรมใหม่ โดยนำเศษเหล็กมาประกอบเป็นรถไถในรูปแบบรถไถมินิค่ะ
เกษตรกรตอนนั้นก็คืออ่าจะใช้เครื่องมือนะครับที่ผานไถกับรถไถเราเนี่ยแหละครับเป็นเป็นผานดึงนะครับที่ยาวๆนะครับออกแบบมาเพื่อเพื่อดึงในร่องนะครับเพื่อดึงในร่องนะครับชักร่องนะครับเพื่อฆ่าหญ้าในร่องมันในร่องข่าตอนนั้นนะครับก็เลย รู้สึกเหนื่อยนะครับก็เลยเกิดแนวคิดบอกว่าเราจะทำยังไงนะครับ ให้เราไม่ต้องใช้กำลังเราแล้วนะครับเราก็คิดค้นขึ้นมานะครับจะได้เป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ วัสดุตอนทำแรกๆก็เหมือนเหมือนเหมือนลองผิดลองถูกนะครับก็คือใช้เหล็กเก่าอะไรมามาประดิษฐ์ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ ระบบขับเคลื่อนฟันเฟืองมันนะครับก็คือใช้ของเก่าอยู่นะครับที่ที่ทำคันแรกนะครับแล้วก็พักหลังมาก็คือ มีเพื่อนบ้านนะครับได้ลองอยากได้ก็คือมาสั่งให้เราทำให้นะครับก็คือใช้ไปก็ปากต่อปากไปเรื่อยๆนะครับก็คือพักหลังมาก็คือเปลี่ยนแบบก็คือปรับปรุงเหล็กใหม่ทั้งหมดนะครับให้หนาขึ้นนะครับเป็นงานที่ดีขึ้นนะครับ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำรถไถมินิหลักๆมีเหล็กที่นำมาเชื่อมประกอบเป็นโครงรถไถ โซ่ และเครื่องยนต์ขนาด ห้าถึงหก แรงม้า หรือเครื่องสูบน้ำทั่วไป นำมาประกอบเข้ากัน โดยแต่ละวันสามารถทำได้ประมาณ สอง คันค่ะ ช่วงนี้รถไถมินิกำลังเป็นที่ต้องการของลูกค้า มียอดสั่งจองเข้ามาเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่ทำไร่ทำสวน เพราะสามารถช่วยทุ่นแรงในการไถพรวนดินได้ดี ในไร่มันสำปะหลัง ไร่อ้อย ไร่ข้าวโพด สวนพริก หรือแม้แต่ทำนาค่ะ
หลักๆนะครับ ตัวนี้นะครับเราออกแบบมานะครับ ฐานล้อซ้ายขวาแค่ห้าสิบเซนนะครับออกแบบมาแค่ห้าสิบเซนนะครับแล้วก็ คอนเซปต์หลักก็คือเข้าร่องแคบนะครับไอ้ที่แคบๆเหมือนรถไถใหญ่เข้าไม่ได้นะครับแล้วก็ ที่เหมาะที่สุดก็คือออกแบบมาเข้าร่องมันสำปะหลังนะครับไถระหว่างร่องกบหญ้านะครับแท็กแท็กร่องแล้วก็กบหญ้าแล้วใส่ปุ๋ยนะครับตัวนี้นะครับ เกษตรกรหลายท่านครับหลายอาชีพครับที่เป็นเกษตรกรหลายอย่าง อย่าง สวนผักนะครับอย่างที่เป็นปลูกพืชอย่างพืชยืนต้นอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถไปไถรอบโคนต้นนะครับกบปุ๋ยนะครับไถฆ่าหญ้าในแปลงผักหรือไถทำแปลงผักยกร่องนะครับ ก็ใช้ได้สารพัดนะครับก็ไอ้ตัวนี้ครับที่ที่เห็นอยู่เนี่ยก็ถ้าถ้าเราไปใช้แล้วนะครับเราปลดสายพานออกนะครับเครื่องยนต์ไอ้ตัวนี้มันก็สามารถเอาไปพ่วงเครื่องสูบน้ำได้นะครับไปพ่วงเครื่องตัดหญ้าไอ้เครื่องสับหญ้านะครับไปพ่วงเครื่องสับหญ้าเครื่องลงสีเล็กอันนี้ก็สามารถพ่วงได้นะครับแต่ก็ปลดสายพานออกแค่นั้นเองครับ
ปัจจุบันพี่วิทยชัยได้นำรถไถมินิไปจดสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นอุปกรณ์ประเภทรถไถเล็ก ใช้ทำงานได้คล่องตัว แม้ในพื้นที่จะมีขนาดเล็กและแคบ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความคิดสร้างสรรค์ที่ทำขึ้นเพื่อลดต้นทุนและลดการใช้แรงงานค่ะ
เป็นเครื่องทุ่นแรงที่มีราคาประหยัดแล้วก็ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายแบบนี้ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมคนถึงชื่นชอบรถไถของคุณวิทยชัยเยอะขนาดนี้ถึงมีการสั่งซื้อกันแบบโอ้โหเยอะมากๆจริงๆครับ
ค่ะ ใช่ เป็นเจน่าเจน่าก็ซื้อนะประหยัดไปเยอะเลย
เนาะดีจังเลยครับ
ค่ะเอาละค่ะ จากจังหวัดยโสธรนะคะ ไปต่อกันที่จังหวัดนครนายกค่ะ
อืม
จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้จักกับหมอน้อย แต่หมอน้อยที่พูดถึงนี้ค่ะ ไม่ใช่คนแล้วก็ไม่ใช่คุณหมอท่านหนึ่งนะคะ แต่เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งชาวบ้านในบางพื้นที่นะคะ เขาเรียกต้นนี้ว่าหมาน้อย
ที่น่าสนใจก็คือชาวบ้านที่ชุมชนบ้านบุ้งเขจังหวัดนครนายกนะครับเขานำต้นหมอน้อยเนี่ยมาประกอบอาหารกันด้วยอาหารที่ว่าจะเป็นอาหารชนิดใดบ้างรวมถึงหน้าตาของต้นหมอน้อยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันครับ
น้ำวุ้นสีเขียวสดที่มีความข้นหนืดคล้ายเยลลี่ เป็นเอกลักษณ์ของหมอน้อย พืชท้องถิ่นที่พบได้มากในชุมชนบ้านบุ่งเข้ ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก มีให้เก็บกินตามเชิงเขาทุกฤดูกาล สามารถนำไปปรุงได้หลายแบบ ซึ่งหนึ่งในเมนูที่ชาวบ้านในชุมชนคุ้นเคย คือซุปหมอน้อย หรือยำหมอน้อย เพราะมีวิธีทำง่ายๆ และใช้เพียงวัตถุดิบใกล้ตัว แค่นำใบหมอน้อยมาขยำกับน้ำสะอาด ก่อนจะนำไปกรองด้วยผ้าขาวบาง จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า แต่งกลิ่นและสีสันด้วยเครื่องยำสมุนไพร ทั้งตะไคร้ หอมแดง พริกขี้หนู และผักชีใบเลื่อย ป้าอ้วนเสริมว่าเคล็ดลับการปรุงไม่มีอะไรซับซ้อน หากชอบรสเค็มนำให้เติมน้ำปลาร้ามากหน่อย แต่ถ้าชอบรสเผ็ดก็ให้สับพริกใส่ลงไป วางซุปหมอน้อยทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที สารเพคตินปริมาณมากในใบหมอน้อยก็จะค่อยๆเปลี่ยนน้ำยำข้นๆให้จับตัวกันกลายเป็นวุ้น
ก็คือเถาวัลย์ ขึ้นอยู่ตามชายป่า แล้วก็เก็บมาเฮ็ดกิน เป็นยาสมุนไพร ตั้งแต่โบราณเพิ่นพากินมาตั้งแต่น้อยมา แล้วก็เอามาคั้น ให้มันเป็นวุ้น แล้วก็เอามาใส่พวกอันเนี่ยมาฟุ้น แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าใส่เครื่อง รสชาติมันก็เป็น เค็มๆใส่น้ำปลาร้าแล้วมันจะมีรสน้ำปลาร้าถ้าใส่น้ำตาลมันก็จะเป็นหวานหวาน เป็นน้ำเชื่อมใส่ มันจะเป็นของหวาน
นอกจากเมนูรสแซ่บจากเถาวัลย์สารพัดประโยชน์ หมอน้อยยังสามารถนำมาทำของหวานได้อีกด้วย โดยนำน้ำที่คั้นจากใบหมอน้อยมาผสมกับน้ำเชื่อมและนำไปแช่ตู้เย็น ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะได้วุ้นหมอน้อย กินแล้วช่วยให้ชื่นใจหายเหนื่อย หลังจากเสร็จกลับจากการเก็บของป่า ด้วยความที่เป็นพืชที่ขึ้นได้ดีตามเชิงเขาหมอน้อยจึงสามารถพบได้เกือบทุกภาคในประเทศไทย หากแต่มีชื่อเรียกที่แตกต่างกัน ในภาคกลางนิยมเรียกว่ากรุงเขมาหรือใบพระพาย ในบางพื้นที่ก็เรียกว่าใบหมาน้อย เพราะมีขนเล็กๆล้อมใบคล้ายลูกหมา แต่ในจังหวัดอุบลราชธานีจะเรียกว่าหมอน้อย เหมือนกับชาวบ้านที่ชุมชนบุ่งเข้ตำบลหินตั้ง จังหวัดนครนายก เพราะบรรพบุรุษของชาวไทยเวียงที่นี่อพยพมาจากแถบภาคอีสาน
การที่ว่าจะไปหาใบอันนี้อันเนี้ยบ่แม่นว่าไผไปก็สิได้หมดมันมีเทคนิคว่าคนต้องเบิ่งเป็นว่ามันมีขน มันมีขน ใบมีขนถึงจะแม่นหมอน้อย มันมีแถบทางนี้ แล้วก็เขาสูง บางทีเนี่ยมันขึ้นเป็นกระจุก ลูกมันอะพอจากต้นเล็กๆแล้วใบใหญ่ๆเงี้ยขุดมาใส่กระถาง ขาย
ไม่เพียงเป็นพืชท้องถิ่นที่นำไปปรุงได้ทั้งคาวหวาน หมอน้อยยังเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นที่มีสรรพคุณทางยาหลายแขนง ทั้งช่วยลดความดันโลหิต แก้ร้อนในและไข้ และยังใช้วุ้นหมอน้อยเป็นยาพอกแก้โรคผิวหนังได้อีกด้วย ทำให้สำหรับชาวบ้านบุ่งเข้ หมอน้อยจึงเป็นสมุนไพรสารพัดประโยชน์ ที่ทั้งอร่อยถูกใจ มีสรรพคุณนานาชนิด และยังสามารถบอกเล่าความเป็นมาของชุมชน
สำหรับต้นหมอน้อยนะครับคุณผู้ชมถ้าถามคนรุ่นเราๆแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่รู้จักกันนะครับแต่ถ้าเกิดไปถามผู้เฒ่าผู้แก่โดยเฉพาะในแถบภาคอีสานเขารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยนำเอาต้นหมอน้อยเนี่ยมาทำเป็นขนมทำเป็นวุ้นเพื่อกินืเล่นกันแบบนี้ครับ
ค่ะ อ ม นี่แหละสนใจมากๆพอพูดถึงวุ้นนะคะ
เนาะ
อ่าแล้วก็นอกจากนี้ค่ะคุณตาของเจน่านะคะ
ครับ
เป็นคนนครนายก
อืม
เจน่าก็เลยว่าโอ้สนใจเดี๋ยวจะไปถามบ้างดีกว่า
ไปลองถามดูสิเผื่อเผื่อท่านรู้จักแล้วก็อาจจะทำเป็นขนมมาให้กินด้วย
ใช่ ได้เดี๋ยวเอามาแบ่ง
ดีมากเลยและนี่คือทั้งหมดของ Have a News Day เวลาเพลินข่าวของเราในวันนี้ครับคุณผู้ชมติดตามพวกเราได้ผ่านทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกรวมถึงทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี
ค่ะ และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ALTV สี่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ALTV สี่ สามารถส่งความคิดเห็นมาได้ค่ะที่อีเมล have a newsday at altv dot tv ค่ะ หรือว่าแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะที่ ไลน์ at ALTV สี่ ค่ะ
วันนี้แบงค์และเจนน่าลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย